สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดคฤหาสน์หรู หกสิบ ล้าน เติ้ล ธนพลก่อนโดนคดี เปิดคฤหาสน์หรู หกสิบ ล้าน เติ้ล ธนพล ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ เมื่อพระเอกหนุ่มเติ้ล ธนพล นิ่มไทยสุข เมื่อพนักงานอัยการจังหวัดฉะเชิงเทราได้ยื่นฟ้องเติ้ล ธนพล ในข้อหาลักทรัพย์ หลังขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์ โดยไม่ผ่านมิเตอร์เป็นระยะเวลานานถึง สาม ปี ซึ่งวันนี้ทางเราจะพาไปย้อนชมคฤหาสน์หรู หกสิบ ล้าน เติ้ล ธนพล ซึ่งต้องบอกเลยว่า ก่อนที่จะมีข่าวเติ้ล ธนพลนั้น เคยอยู่คฤหาสน์หรูราคา หกสิบ ล้าน สมัยที่ยังเป็นพระเอก และยังมีการเปิดบ้านให้รายการวันวานยังหวานอยู่ไปทัวร์บ้านอีกด้วย อีกทั้งมีข่าวลือปล่อยออกมาณช่วงเวลานั้นว่า บ้านหลังดังกล่าวเป็นบ้านของอดีตแฟนสาวรุ่นพี่ของเติ้ล ธนพล แต่เจ้าตัวก็หาหลักฐานออกมายืนยันว่า บ้านหลังดังกล่าวเป็นของตนจริงๆ แต่หลังจากที่เกิดเรื่องราวข่าวฟ้องร้อง เจ้าตัวก็ไม่ได้อยู่บ้านหลังดังกล่าวแล้ว ทั้งนี้ก็ยังไม่มีคนทราบว่า เจ้าตัวได้ขายไปแล้วหรือไม่แต่อย่างใด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ